ข้าวหอมดู
เออน้ำคนเยอะจัง
นอนไปก็ดูวิวไปอย่างนี้เลยข้าวหอมสวยไหม ร้อน <laughs> สระว่ายน้ำอยู่ชั้นสี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนส
ว้า
จะอยู่ในชั้นสี่นะคะ
ว แล้วสาหนูต่ออะไรคะ ต่อตามพี่ข้าวหอมเหรอลูก โอ้โห
สวัสดีค่ะ วันนี้ข้าวหอมจะพามาโรงแรมโพนี่ศรีราชานะคะ
balconysriracha โอเคค่ะ เข้าไปเลยไหมคะ
เข้าไปเลยค่ะ
โอเคค่ะนำเลยค่ะ ข้าวหอมปะ เดี๋ยวเราไป ห้องพักกัน ข้าวหอมเดินนำไปเลย อ่ะป้าตักกับน้องตามเข้าไปเลยค่ะ อันนี้เอาพี่เลี้ยงมาด้วย โอ้ยมา มาอะไรคะข้าวหอมตรงนี้ ตรงนี้พี่พนักงานมาทำพามาทำอะไร พามาขึ้นลิฟต์ไม่ได้พามาซื้อขนม ข้าวหอมทารองเท้าก่อนเลย โอ้ยเป็นเก้าอี้เด็กน่ารักจัง เดี๋ยวเอาถุงเท้าให้ก่อน
ใช่คำว่าอะไร
หอมเล่นอะไรอะลูก เป็นโน นี่มันเอาขึ้นได้ไหม นี่ เอาขึ้น เอาขึ้น เอาขึ้นเท่ๆ จะได้เหมือนเป็นโนจริง เล่นแบบมั่วๆ สนุกไหม อันนี้อันนี้เป็นโซนเด็กเล็กใช่ไหมคะ ไอ้บ้านตุ๊กตาทำกับข้าวอืม
โซนของพี่ที่จะดูข้างบนน่ะจะเป็นพวกแบบของเล่นพวกไม้อะไรเงี้ยเราก็เอามาจากส่วนชั้น
อืมข้าวหอมไปดูโซนเด็กโตกับแม่ไหมคะ ไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีนิทงนิทานอะไรปกติ ห้องน้ำ อ๋อนี่มีสวมชุด สวมชุดอาชีพอะไรต่าง
ใช่ใช่ไหมห้อง ใช่เด็กเล็กถ้าเด็กโตจะไปอยู่ข้างล่างแต่พวกสไลเดอร์พวกอะไรเงี้ย
อ๋อจะมีชั้นล่างอีกมีชั้นล่างอีก
ใช่ก็จะเป็นพวกเหมือนใน Little View อะครับจะเป็นพวกบทบาทสมมติพวกทำอาหารอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืม อาจจะเป็นแบบเด็กโซนเด็กเล็กแต่หนูก็มาเล่นได้นะข้าวหอม ลงไปชั้นล่างเลยไหมแต่ฝั่งฝั่งหนูเป็นอะไรอะคะ
เด็กเล็ก
ไปถ่ายก่อนข้าวหอมมาเร็วข้าวหอมมานี่แป๊บนึง เล็กๆนิดนึงตรงนี้ สำหรับน้องเล็กรักษาอย่างเงี้ยรักษามาสไลเดอร์ตรงนี้ได้เลย แต่ข้าวหอมไม่ไหวแล้วข้าวหอม มันมันแบบมันไม่ไหวแล้วใช่ไหมมันอัดอั้นไม่อยู่แล้ว <laughs> อะไรนะ
มันไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่
มันไม่ค่อยลื่นทำไมอ่ะกางเกงหนูมันไม่ลื่นหรือเปล่า ทางนี้ข้าวหอมตามพี่อิดไปเดี๋ยวตามพี่อิดไป โอ้โหตอนแรกยังเงียบอยู่เลยทำไมตอนนี้เป็นอาการนี้อ่ะ
นำพี่เลยนำพี่ไปเลยก็ได้ คิดว่าหนูน่าจะมีทาง
โอ้โห
เพราะแค่นี้หนูก็ได้
ข้าวหอมโอ้โหรอก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แม่จะเล่นลายเสือแม่รอหนู
แต่น่ารักอ่ะ แบบว่า หากันง่ายๆเลย
ใช่ไม่มันไม่ได้กว้างมาก
โอ้โหข้าวหอมสนุกไหม
อันนี้ลื่น
ลื่นไหมอุ้ยอะไรเนี่ยลื่นไหม แต่ตอนแรกบอกไม่ลื่นนี่ข้าวหอมข้าวหอมมาอุโมงค์อันนี้ดีกว่า มาอุโมงค์มาอุโมงค์มาก รอรอสไลเดอร์เต็มไปหมดเลย มาเลยหนึ่งสองสาม ฟู โอ้โห คึกนะคึกแล้วนะรู้สึกพอเริ่มอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรเป็นสเปซของตัวเองเหรอข้าวหอมตรงเนี้ย คึกเป็นพิเศษ โอ้โหข้าวหอมเราด้วย โอ้โหคึกคึก ข้าวหอมจะลงอันไหนต่อ อันนี้ลงไปแล้วข้าวหอมลงอันไหนต่อ เอาลงอันไหนต่อ เอาแม่ลงไปด้วยมา เอ้ยข้าวหอมไปเลย อะไร เกิด
เปลี่ยนจากตอนแรกเดิม
ข้าวหอมเกิดอะไรขึ้น อุ้ย ข้าวหอมอยู่ไหน เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
Oh no!
ฮะ
อยู่นี่ไม่อยู่ไหน
โอ้ย
อย่างเงี้ยแล้วหนูแล้วมันอย่างเงี้ย หนูก็ตกใจ หนูก็
อ๋อ
หนูก็ตกใจอ่ะ
อ๋อ
หนูก็ตกใจ
อ๋อแต่แต่หนูทำเสียงแบบเดี๋ยวก็กรี๊ดเดี๋ยวก็เงียบเดี๋ยวก็กรี๊ดเดี๋ยวก็เงียบแม่ก็คิดว่า ไปติดอะไรตรงไหนมาเนี่ยเขาบอกไม่เอาวันหลังอย่าอย่าลองลองหยุดหยุดอย่างนี้ดิคนตกใจมาเลย
โอ้ยคนดูตามมา
ไปเลยนะ เสี่ยวไหม มาอะไรอ๋อ ห้องลูกบอลห้องเนี้ยน้องชอบมากข้าวหอม รัสาชอบมาก เดี๋ยวต้องพาน้องมาเล่นแล้ว แต่นี้ลมมันยังไม่มันยังไม่ขึ้น ต้องกด อ่าโอเคว้า หอมต้องไปพาน้องมาเล่นด้วยนะเนี่ยน้องชอบห้องห้องโปรดน้องเลย ห้องเนี้ย ปืนปืนยิงต้องใช้บอลข้างในนะไม่ใช่ใช้ปืนใช้บอลข้างนอกใช้บอลข้างใน อ่าใช่ใช่ใช่อ่าแล้วใส่ ยัดเข้าไปแล้วก็ยิงเลย ปุ้ง ปุ้ง โอ้โหเล็งไปไหนเนี่ย อะไร เยอะ
ไปเร็วเดินดีๆนะคะดีๆแล้ว
ได้ไหมล่ะอันนั้นอะ
ไม่ได้
เหรอ
ไม่ได้
แม่ลงไปบ้าง โอ้ย ไม่ดีมันให้หมุนใช่ไหมหอมอ่ะเขาหอมแล้วเข้าเข้าไปนั่งหน่อยแม่จะหมุนหอมนั่งสมาธิ นั่งสมาธิ ทำไมพ่อไม่มาจับกล้องให้เรา เอาไหมเอาอีกไหมนี่ไงข้าวหอม
นี่เอาไว้ทำนี้แล้วมันก็จะเล่นไปเล่นมา
อื้อหืออื้อหือวิ่งชนเหรอ โอ้โหเวอร์มาก เวอร์ เวอร์มากโอ้โหวิวดีมากข้าวหอมตรงนี้
เดี๋ยวเราจะขึ้นไป
มีแสง
อุ้ย
อุ๊ย อะไร เย้ อันนี้อันนี้เป็นโซนเด็ก อันนี้เป็นโซนเด็กเป็นสไลเดอร์สำหรับเด็กเล็กแบบนี้ ไปเลยค่ะแล้วค่ะขึ้นเลยค่ะระวังไงหลัง เยอะเลยค่ะ เอาขึ้นไปเลยลูกค่อยๆขึ้นค่ะ โอ้โหมีข้างใต้ด้วย หนึ่งสองสาม เขาลงเองไม่ได้เหรอพี่ตาเขา เอากลัวกลัวใช่ไหม <laughs> ไปอีกเหรอลูกป้าตักป้าตักกี่รอบแล้วเนี่ยป้าตักเหนื่อยนะ ไป
พี่ไปฉีด
ไป เป็นตัวต่อเหรอคะ
นะคะ
อากิน
ไม่รู้ว่ามันมีหลอดหรือเปล่า
หอมหอมให้น้องไปก่อนนะลูกไปเลยค่ะแล้วค่ะไปเลย พี่หอมรอน้องก่อนค่ะอย่าไปผลักน้องลูกให้น้องไปเอง โอเคกระดึบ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  แม่ลงมากแม่ลงมาก อุ้ย อุ้ยแล้วสารถมันวิ่งได้ด้วย แล้วสารถมันวิ่งได้ด้วย นี่มันมีลิฟต์ด้วยมีลิฟต์มีลิฟต์ ตุ๊ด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 อาสาดูอาสาดูอาดู อาสา ไหนดูเป็นช่างเหรอคะลูกเป็นช่างซ่อมใช่ไหม
หนูจะลองดูว่าอันไหนมันจะติดหรืออันไหนมันจะไม่ติด
อ๋อ หอมซ่อมบ้านไหมซ่อมมาให้ซ่อม มันหมดเลย นี่ ตุ้ม
เกี่ยมน้ำ
เอาน้ำให้สไปเดอร์แมนด้วยหอม อุ้ย เขากำลังนั่งดินเนอร์กันอยู่เห็นไหม เขากำลังนั่งดินเนอร์กันอยู่สองคนเนี่ย ไปขัดจังหวะเขาเนี่ย นี่ เขากำลังดินเนอร์กันอยู่เขากำลังคุยธุรกิจไอ้เขาจะไปต่อสู้อะไรกัน อืม นี่ไดโนเสาร์ โอ้ คอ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  ดูสิเต็มเลยอันนี้ก็ อุลตร้าแมนตึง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  เยอะมาก เยอะมากตรงพื้นยิ่งมีเยอะ นี่ขวัญใจเด็กผู้ชายโอ้มีผีด้วย โอ้น่ากลัวน่ากลัว แล้วสาวสนุกไหมคะ <laughs> เข็นรถเหรอลูก เอารถมาส่งตืด ตืด ตืด ไปไหนคะ น้องสาวจะไปไหนอีกคะ
ใหญ่
<laughs> มารับ มารับของ อ่าเยอะมาก ด อืม ไปแล้ว
เอา
มีกบแล้วค่ะหอม
ไหนกบ
นี่นี่กบ
อันนี้อันนี้ตัวอะไรอันนี้ตัวอันนี้อะไร
อันนี้ตัวอะไรห้า
ไม่ใช่เป็ดเหรอ
สไลด์ลูก อันนี้ไปห้องพักเลย
แต่โซนนี้ว่าเด็กมากเลยนะแบบว่า <laughs> จะขึ้นจะลงลิฟต์จะอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีขนมมีน้ำพร้อมอ๋อก็คือแบบสำรองจาก harborland อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เหมือนแบบพอจะลงมาจะขึ้นไปก็คือ
ค่ะจุดนี้เป็นจุดบริการเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะส่วนคุณลูกค้าใช่ค่ะเพราะว่าชำระเงินที่หน้าเคาน์เตอร์อยู่แล้ว
อ๋อยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
มีน้องดูแลตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอเคค่ะ
ค่ะ อันนี้จะไปที่ห้องพักเลยนะคะ
ค่ะ
เชิญ
คือนั่นแล้วของที่เรา
ไปห้องพักกัน โอ้บรรยากาศดีมาก มีปลาด้วย
เออใช่ ร่มรื่นมีต้นไม้มีสวนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือห้องแบบนั่งเล่นทำกิจกรรมของเด็กๆเขาใช่ไหมคะข้างใน
ใช่อันนี้คือห้องห้องซอฟทีฟจะให้เด็กอ่ะมาทำกิจกรรมพวกเขาเรียกว่าอะไรมีปั้นแป้งโดมีเออมีใช่ครับ
อ๋อ นั่งนี่นั่งนี่ มีดูหนังด้วย อ๋อ
ก็จะมีแบบระบายสีพับกระดาษอะไรอย่างนี้
ต้องถอดรองเท้าตรงนี้ก่อน รู้ไหมคะมันคือห้องอะไรคะหอม มันคือห้องอะไร <laughs> ซอสพริกนี่เขาก็จะมีกิจกรรมให้ทำเยอะเลย มี ใช่มีให้ดูหนังด้วยให้ดูการ์ตูนด้วยตรงนี้ให้ระบายสี
ใช่ค่ะระบายสีแล้วก็มีต่อโซ่
อ๋อมีต่อโซ่ นี่ค่ะเห็นไหมอยากระบายสีหนูก็เลือกได้เลยนะคะว่าจะเอารูปไหน แล้วก็ มีเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
มีนิทานน้อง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 อ่ะชอบอ่านนิทาน
ไม่ถึงมี มีมีเยอะกว่าที่หนูเลย
<laughs> หรอมีเยอะกว่าที่หนูมีอีกมันเยอะมากเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อมีของเล่นเสริมพัฒนาการอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีโดมิโนค่ะ
มีจิ๊กซอว์ หอมอ๋อข้าวหอมมาเล่นอันนี้กันดีกว่าเล่นโดมิโนกันดีกว่า ตรงนี้ก็มีที่ล้างมือด้วย ทางด้านพี่ข้าวหอมก็ กำลังเริ่มต่อจิ๊กซอว์ใช่ไหมลูก
เอาไว้ตรงนี้ใช่ไหมแม่
ลองดูภาพตัวอย่างก่อนก็ได้ค่ะลูก
แล้วก็เอาอีกสีหนึ่งมา แบบนี้ แบบนี้โอเค
อ่าอ่าต่อไปเล่นอะไรคะ อ๋อ เล่นต่อกัน แม่สาหนูต่ออะไรคะ ต่อตามพี่ข้าวหอมเหรอลูก สาวน้อยของแม่ สระว่ายน้ำอยู่ชั้นสี่อุ้ยมีสไลเดอร์ด้วย เห็นไหม อันนี้คือชั้นของห้องพักนะคะ อ่ะแล้วก็มีที่ไดฟ์กอล์ฟเล็กๆ น่ารักน่ารักโอ้ยดีอ่ะ เดินไม่ถึงห้องพักสักที นี่ระหว่างจะเข้าไป อันนี้คือเพิ่งออกจากลิฟต์มาใช่ไหม ก็มาเจอแบบดูดิ มีที่ไดฟ์กอล์ฟน่ารักน่ารักเล็กๆ มันก็มีสระว่ายน้ำอยู่ชั้นสี่มั้ง ดูดิมีสไลเดอร์โอ้ยน่ารักอ่ะ ไม่รู้จะไปไหนก่อนดี ก็มีให้เล่นเยอะแยะเลย เดี๋ยวพา เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไป ตอนนี้ไปห้องก่อน ไปเลยค่ะ
ในส่วนห้องพักของเราวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นห้อง two bedroom ค่ะ two bedroom ของเราก็จะมีเป็น
ค่ะ
หนึ่งห้องจะเป็น twin bed นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นส่วนของ kitchen ค่ะ แล้วก็เป็น living นะคะ เป็นส่วนที่ทานอาหาร
โอเคค่ะ โอ้โหโซนกันมาก <laughs> ค่ะ อันนี้ living room
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้ซักผ้าเราจะแอบไว้ด้านข้างในนี้นะคะ
อ๋อ คือมีพร้อมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ จะมีในส่วนของบันไดแล้วก็ห้องนอนห้องนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนที่เป็น king size ค่ะ เป็น one bedroom two bedroom king size ค่ะ
ข้าวหอมมาดูห้องนี้สิ อุ้ยแสงสวยมากข้าวหอมดู
เออน้ำคนเยอะจัง
คือถ้านอนแบบว่า นอนไปก็ดูวิวไปอย่างนี้เลยข้าวหอมสวยไหม ร้อน
ได้วิวสระว่ายน้ำแล้วก็เห็นภูเขาด้วย
โอ้เห็นภูเขาคือดีมากเลยอะห้องเนี้ย สระว่ายน้ำอยู่ชั้นสี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนส
ว้าว
จะอยู่ในชั้นสี่นะคะ
โอ้โห ดีมาก เราจะแยกเลยนะคะ แยกห้อง แยกอ่าอ่างจากุชชี่อย่างนี้ อ่างอาบน้ำ อ่าชักโครกก็จะเป็นระบบอัตโนมัติ เรียบร้อยมาก ดูดีมาก
เดี๋ยวเดินเข้าไปเลยครับ
มา ตรงนี้คือที่ ที่แช่บ่อออนเซ็น ก็จะแยกแยกชายหญิง
เชิญค่ะ
นี่ค่ะ คือดีมากๆเลยสมมติแบบว่า ลูกๆเล่น เล่น harborland กันอยู่ ก็คือ
ใช่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถมา relax ได้ในห้องโอฟุโรนะคะ
โอเค
เชิญค่ะ โดยปกติแล้วระเบียบวิธีการใช้ของห้องโอฟุโรอะค่ะ
ค่ะ
เราจะประกาศไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ เทคนิคง่ายๆเลยก็คือว่าเป็นการ relax ฉะนั้นแล้วอาบน้ำชำระร่างกายค่ะ ครีมทาผิวหรือน้ำหอมชำระร่างกายให้เรียบร้อยค่ะ พอเวลาลงบ่อแล้ว
ค่ะ
น้ำในบ่อค่ะ มันจะช่วยบำบัดผิวเรา ช่วยทำให้เราคลายเครียด ช่วยทำให้เรา relax จริงๆ ในบ่อโอฟุโรอันนี้นะคะ เชิญค่ะ
โอเคค่ะ เดินเข้าไปเลยค่ะ
กายนะคะ เป็นแบบ original เลย
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
อ๋อ
ที่อาบน้ำนะคะ
อ๋อ ก็นั่งได้ประมาณกี่ท่านนะคะ
ตอนนี้เราจะไว้เป็นเหมือน social distancing อะค่ะ จะไม่เกินสี่ท่านในบ่อ และฝั่งตรงข้ามก็จะได้หนึ่งท่าน
อ๋อ
หนึ่งถึงสองท่านเท่านั้นนะคะ
โอเคค่ะ นี่เปิดปิดอ่าวันเวลาอะไรบ้างคะ
ค่ะ ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะเปิดห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มค่ะ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็แปดโมงเช้าจนถึงสามทุ่มค่ะ
ค่ะ โอเคเลยค่ะ โอ้ยอิจฉาสาวๆผู้ชายจังเลย ดูสิใหญ่มากอลังการมากเลยอ่ะได้ โอ้โหใหญ่มาก สนามเด็กเล่น ข้างนอกก็จะแบบมีจักรยานทั้งสองล้อหรือเปล่า อ๋อมีแต่สี่ล้ออย่างนี้เลยใช่ไหมคะ แล้วก็สกูตเตอร์ให้เด็กๆหยิบไปเล่นได้เลย โหมีหลายอย่างมาก มีแป้นบาสด้วย เอามีม้ากระดกอะไรเต็มไปหมดเลย ปีนป่าย ตรงนู้นก็สไลเดอร์ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ เราว่าดูแบบดูร่มรื่นเงียบสงบ มันมีของมันมีปีนเชือกตรงนี้เพื่อขึ้นไปด้วยนะมันจะเป็นโค้งๆแล้วก็ขึ้นไป แต่ว่ามันยากอยู่นะ ที่นี่แบบ น่ามามากแนะนำเลยทุกคน เหมาะสำหรับครอบครัว เดี๋ยวเดี๋ยวไปรีวิวตรงสระว่ายน้ำต่อ แป๊บหนึ่งนะกำลังเดี๋ยว
ตอนนี้เราถึงสระน้ำแล้วนะคะ
เดี๋ยวเตรียมตัวไหนดูอู้
เดี๋ยวเต็มตัวเล่นนะคะ
มีสไลเดอร์ด้วยใช่ไหมคะ
นี่
อ่ะมาข้าวหอมใส่เสื้อชูชีพเลยค่ะเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวลงไปเล่นน้ำกับแม่
ไม่สอนแน่นอน โอ้ยช่วยเหรอ
พี่หอมมาเลยค่ะ
หนาว
ขอไปพายกล้องหน่อยขอไปพายกล้องหน่อย
เราพี่หาดี
ห้องหอมเป็นไงว่ายน้ำเสร็จแล้วเหนื่อยไหม
ไม่ค่อยเหนื่อย
ไม่ค่อยเหนื่อย
ทำไมของแฟน
เดี๋ยวเราขึ้นห้องไปทานข้าวบนห้องเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวไหนไหนแวะแวะไปดูไม่เห็นอะไรแวบแวบ ก่อนเข้าห้องน้ำอ่ะมีอะไร
เอากินนี่
อันนี้คือห้องฟิตเนสใหญ่มาก มาหอมมาแม่พาเข้ามาดู ห้องใหญ่มากแบบนี้เลย นี่ค่ะ อ่าเล่นน้ำกันมาเหนื่อยๆหยิบกันเลยค่ะ ขนมไอติมน้ำทุกอย่างบริการแบบ ทุกอย่างครบวงจรเลย
นี่
ดีอ่ะที่นี่ชำระเงินที่อ่าหน้าเคาน์เตอร์ จ่ายเงินค่ะ โอ้พี่หอมหยิบเลยเต็มไม้เต็มมือไม่มีมือถือแล้ว <laughs> ไปแล้วพี่หอมไปกินข้าวข้างบนค่ะ นี่จ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยก็ เอาขึ้นไปกินข้างบนได้
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวข้าวหอมจะพาไปเล่นห้องเกมรูกัน
อ่ะมาเลยมามามา
เดี๋ยวได้ตู้หยอดเหรียญนะคะเพราะว่ามันได้หยอดเหรียญเล่นได้หนึ่ง
โอเค โอเคเข้าไปเลย โอเค ว้าวห้องเกมร
หูนูวางแล้วตรงไหนอ่ะ
ม เอาวางไว้บนโต๊ะนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เอาวางของไว้บนโต๊ะนี้ก่อนก็ได้
เรา
อ่า
เราไปเล่นก่อน
เอาไปเล่นก่อน
เฮ้ยรองเท้าของเราเนี่ย
เข้ามาเลยค่ะ คือ เขาจะลองเหมือนแบบ เหมือนตู้หยอดเหรียญตามห้างนะคะแต่ว่าอันนี้เราไม่ต้องหยอดเหรียญเราสามารถเล่นได้เลย จะเล่นกี่พันรอบก็เล่นไปเลยแล้วสามมาเล่นกับพี่หอมตรงนี้เลย โอ้น่าสนุกอ่ะ โยนได้ไหมลูกโยนเลยหนึ่งสองสาม ฮู้เย่ คะแนน มาดูพี่หอมเล่นกัน <laughs> รัฐารัฐาต้องตีมันลูก ตีให้มันขยับไป เอ๊ะขี้โกงมากเลยเนี่ยคนเนี้ย ถึงห้องสักที เดี๋ยวกินข้าวกันก่อน สั่งข้าวจากโรงแรมขึ้นมา เตรียมไว้ บรรยากาศเหมือนแบบเหมือนอยู่บ้านเลยนะแบบเนี้ย ข้าวหอมอยู่ไหนคะตอนนี้
วันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยาค่ะ
นู่นอยู่ทะเลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ร้านอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อุ๊ยไปต่อไป
ร้าน The Glass House Silver นั่นเอง อันนี้เขาจะมีข้างในข้างในห้องแอร์ด้วย แล้วก็ข้างนอกแบบนี้เลย นั่งติดริมชายหาด ตอนนี้ระหว่างรออาหารข้าวหอมทำอะไรกับน้อง
แม่คะเดี๋ยวหนูเขียนอะไร เล่นทรายค่ะ เดี๋ยวหนูทำอะไรให้ดูนะแม่ หนึ่งนะ
ไว้ผมแม่
แม่ค่ะหนูวาดหัวใจค่ะ
หัวใจยังไง อ๋อ ทำไมหัวใจมันรีบจังนี่ เห็นไหมทุกคนหัวใจ สอนน้องหน่อย พี่
จริงๆอันนี้เป็นของกูเก๋
<laughs> ข้าวหอม เดี๋ยวเช็คเอาท์เตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะคะ
ค่ะ
โอเคอ่ะปิดรายการหน่อย ทำยังไงต่อ
ค่ะอย่าลืมกด subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ
โอเค
แล้วไปพบ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวข้าวหอมพาไปเที่ยวใหม่
ที่ใหม่
ใช่ไหมคะ
สวัสดีข้าวหอมก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายอืม
บ๊ายบายคุณนี่ศรีราชา บ๊ายบาย